ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ YouTube ช่อง Bao rin นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในซอยเพชรเกษม112นะ ออกมาจากข้างในนะครับจะไปออกเพชรเกษม แล้วก็จะมุ่งหน้าไปทาง บางแคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตหนองแขมนะ อยู่ในตอกซอกซอยนะครับนี่ซอยเพชรเกษม112นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่เคยทำงานอยู่แถวนี้นะ แถวเพชรเกษมหนองแขมนะครับ ก็คงจะรู้นะว่า เพชรเกษม112นี่ อยู่ตรงไหนนะครับ ก็เป็นเส้นทางแบบ ทะลุนะครับเป็นซอยทะลุนะทะลุไปออก นู่นเลยนะ ทะลุไปออกเพชรเกษม114หรือว่า110นะครับ หรือว่าจะไปสาย4หมู่บ้าน สินสมบูรณ์นะครับออกพุทธมณฑลสาย4ก็ได้นะ เป็น ซอยทะลุกันนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากด้านในนะครับมาจากนู่นนะ ซอยกำนันวิจิตรนะจะออกถนนเพชรเกษม ปากซอย112นะครับ ซอย112นี่มันจะอยู่ตรงข้ามกับ เพชรเกษม81นะ เพชรเกษม81นี่มัน ไปถึงบางบอน5นะครับ คลองภาษีเจริญถนนเลียบคลองนะครับไป เชื่อมถึงกันได้หมดนะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ บรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพ ใน ชีวิตประจำวันนะครับที่ผมทำงานอยู่ ก็เป็นงานของตัวเองนะครับ วิ่งเอง ทำเองนะครับ ขายเองส่งเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆนะครับ ตรงนี้จะมีอพาร์ตเมนต์นะ SC นะครับ Resident Apartment นะครับตรงนี้ อาจจะมีเสียงก๊อกๆแก๊กๆหน่อยนะครับ ถือไม้กันสั่น ภาพจะได้ไม่สั่นนะ ตอนนี้ก็มา เพชรเกษมนะครับนี่ เพชรเกษม112นะครับ เพชรเกษม81ก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับตรงไฟแดง ตอนนี้ก็เป็นเพชรเกษมขาเข้านะครับ ก็อยู่ในเขต หนองแขมนะ นี่ครับลงไม้111 110นะ เป็นถนนที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับถนนเพชรเกษม อยู่เขตหนองแขมนะครับ มุ่งหน้าไปทางบางแค ดูรถดูถนนกันนะครับถนนในกรุงเทพ หรือว่าถนนในไทยนะครับ ถนนเพชรเกษมนี่ก็เป็นถนนคอนกรีตนะ คอนกรีตเดิมๆนี่เขาจะ ขีดเส้นปัดเอาไม้กวาดปัด ให้มันเป็นเส้นๆนะครับ ทางขวางนะเวลารถวิ่งถนนลื่นๆมันจะได้ เบรกอยู่นะครับ นี่ก็เป็นมหาวิทยาลัยนะครับ เอเชีย ตรงด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็น ช่อง3นะครับบิ๊กหนองแขม เขารื้อเสาออกแล้ว <laughs> แต่ก่อนนี่จะมีเสาเป็นรูปเลข3ใหญ่ๆนะ นี่ด้านขวานี่ก็เป็นเส้นทางลัดนะครับ เพชรเกษม79นะ ลัดไปออกนู่นเลยบางบอน หันไปหันมาเดี๋ยวคนดูจะ ปวดหัวนะครับ ลายตาลายนะ ครับก็ไปกันต่อนะครับ บรรยากาศถนนเพชรเกษมขาเข้านะครับ ด้านหน้านี้จะเป็น แยกนะครับสามแยกพุทธมณฑลสาย3นะ นี่นะครับ เวลาตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่านะครับบ่ายโมงครึ่งรถก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็วิ่งกันได้เรื่อยๆนะ ถ้าเป็นเวลาเร่งด่วนนี่ถือว่า ติดนะครับถนนเพชรเกษมนี่ มีเต็นท์รถมือสองนะ ตึกตรงนู้นนะครับ ตึก ขาวๆนู่นจะเป็นนันยางนะ เป็นบริษัทนันยางนะครับ ลงทอผ้าลงงานเย็บผ้านะ ช่วงนี้ก็ฝนก็ตกนะครับแทบทุกวันนะ ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับวันนี้ก็อาจจะ มีฝนอีกนะครับเพราะว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วก็บอก กรุงเทพจะมีฝน 70% นะครับ ตรงนี้จะเป็นแยกเพชรเกษม 69 นะ เลี้ยวขวาก็ ไปทางเอกชัยนะครับเอกชัยบางบอน 3 นะ ไปคลองขวางนะครับ ส่วนทางด้านนี้ ก็จะเป็นถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะ ผมจะเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไปเส้นทางลัดนะ ชอบใช้เส้นทางลัดนะครับ เส้นทางปกตินี่มันรถติดนะ นี่คือถนนเพชรเกษม69ไปคลองขวางไปคลองภาษีเจริญแล้วก็ บางบอน3นะครับ ไปกาญจนาภิเษกก็ได้นะครับผมก็จะลัดออกไปกาญจนาภิเษก ก็เป็นถนน3เลนนะครับถนนเพชรเกษม69นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถเมล์สาย7นะวิ่ง ของขวางหัวลำโพงนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์การค้านะเนี่ย ศูนย์การค้าศูนย์อาหาร แหล่งพักผ่อน นะครับ ฝั่งขวานี่จะเป็นคลองนะ คลองทวีวัฒนานะครับ ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น เขตบางแคนะฝั่งทางซ้าย ฝั่งขวานี่เป็นเขตหนองแขมนะครับ เขาจะใช้คลองน้ำนะครับแบ่งเขตกัน เป็นส่วนใหญ่นะในกรุงเทพนะครับ บรรยากาศก็ ช่วงกลางวันนะครับก็อาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะ ก็เก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ บรรยากาศกรุงเทพนะครับถนนในกรุงเทพ นี่ครับรถเมล์สาย7นะเป็นรถเมล์ไฟฟ้าแล้วนะ วิ่งคลองขวางหัวลำโพงนะครับ หัวลำโพงนี่ ที่บอกว่ามีข่าวว่า จะไม่มีรถไฟจะเก็บ จะหยุดใช้นะครับก็ยังเห็นมีรถไฟวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นะครับ อาจจะเป็นการขนส่งคน จากหัวลำโพงไปบางซื่อหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ หรือไม่ก็จะเป็น ขบวนรถไฟขนส่งสินค้านะครับ เพราะว่า ก็มีคนส่งของไปต่างจังหวัดนะครับก็ไปทางรถไฟก็มีนะ ด้านขวานี่จะเป็นบ้านนายพลกฤษนะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนี้นะ แล้วก็ไปทางลัดนะครับ ตรงไปก็บางบอนนะครับ บางบอน3เอกชัย ก็เป็นบรรยากาศนะครับตามตอกซอกซอยนะ หลังจากที่เราวิ่งถนนเพชรเกษมนะครับแล้วก็ ผมก็จะลัดไปเรื่อยนะ ลัดไปลัดมาก็ไปออกกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็ไปพระราม2นะครับ นี่ลัดไปลัดมาก็มาออกตรงนี้นะครับนี่ เดินแต่ก่อนนี่ตรงนี้เป็น ที่ว่างนะและนี่ก็ มาสร้างเซเว่นนะครับเซเว่นนี่มีเยอะมากนะครับ ร้านเซเว่นนะ ถ้าตรงไปนี่ก็จะไปออกเพชรเกษม63เหมือนกันนะครับ จากเพชรเกษม69นะก็ไปเพชรเกษม63ได้นะ แต่ ผมจะไปทาง กาญจนาภิเษกนะครับ นี่ ถ้าเป็นในตอกซอกซอยนะมัน ส่วนมากมันก็จะมีลูกระนาดแบบนี้นะ ทำให้เราขับได้ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ ก็คือเป็นการป้องกันไม่ให้ขับรถเร็วนะครับมันอยู่ในเขต ชุมชนนะในตอกซอกซอยเนี่ย นี่คือถนนในกรุงเทพนะครับ ประเทศไทยนะ ก็มาถึงตรงนี้นะครับเป็นสามแยกก็จะเลี้ยวขวาไปทางวัดม่วง ก็จะไปออกกาญจนาภิเษกนะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็ มันเชื่อมถึงกันหมดนะ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ กับบรรยากาศถนนในกรุงเทพมหานครนะครับ กับช่อง Bao rin นะ นี่ครับก็เป็นคลองนะครับ คลองภาษีเจริญ นี่ก็เป็นวัดม่วงนะ